เคน ไปบริจาคเลือดปะ สภากาชาดเขากำลังมีเอ่อแคมเปญอยู่แล้วเขากำลังขาดเลือดอยู่
เออน่าสนใจอยู่กันนะเราได้ยินว่าคนเป็นโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี ไม่สามารถบริจาคเลือดได้อะ
เออใช่ใช่เราก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าแบบเหมือนว่าถ้าเรามีเชื้อ เอช ไอ วี อ่ะในร่างกายเราไม่สามารถไปบริจาคเลือดได้เลยเออเพื่อนเพื่อนเราเราเคยได้ยินว่ามันมีคนหนึ่งอ่ะเป็นโรค เอช ไอ วี อ่ะ
เอาแปะบ้านชื่อบุญชัย
เออใช่ใช่
เออใช่ใช่
แม่ง
คุยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย
เออคุยพวกเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ่อการบริจาคเลือดแล้วก็ เอช ไอ วี อ่ะ
อ๋อเออก็เมื่อกี้เห็นได้ยินว่าเหมือนคนที่เป็น เอช ไอ วี ก็จะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ใช่ไหม ก็จริงอยู่ที่แบบว่าคนที่ติดโรค เอช ไอ วี เนี่ยจะไม่สามารถบริจาคเลือดได้แต่ว่าโรค เอช ไอ วี อ่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกนายคิดนะ
เออ
ก็ถ้าสมมติว่าคนที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ยได้รับยารักษาอย่างต่อเนื่องใช่ปะมันก็จะไม่พัฒนากลายไปเป็นเอดส์แล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้แบบคนปกติทั่วไปเลย
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวยังกวนอีกเหรอเรานึกว่าจับมือก็เป็นแล้ว
จริงๆไม่ใช่เลยนะโรค เอช ไอ วี เนี่ยจริงๆแล้วติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการใช้เข็มฉีดยา ใช่
งั้นจริงๆเราก็สามารถอยู่ร่วมกับคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ใช่ใช่แล้วฉันคิดว่าเราเนี่ยควรช่วยแก้ข่าวเรื่องพวกนี้ให้คนเนี่ยเข้าใจโรค เอช ไอ วี ได้มากขึ้นเพราะว่าพวกคนพวกนี้ก็จะได้ไม่ต้องถูกตีหน้าแล้วก็ถูกปฏิบัติด้วย
งั้นก็ดีเลยดิงั้นเราไปตรวจเลยตรงนี้สภากาชาด
อืมแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วอ่ะมันมันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คนอื่นส่วนใหญ่ควรรู้นะคือเช่นเรื่องการแบบป้องกันตัวจากโรค เอช ไอ วี อ่ะเช่นการใช้ถุงยางการไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
อืมเออจริงๆเราก็ควรรณรงค์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าคนหมู่มากเนาะก็ ยังไม่เข้าถึงเรื่องตรงนี้แล้วก็เราก็ต้องฝึกให้เขา อ่าอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยแล้วก็มันคือความรับผิดชอบ ต่อสังคมนะเราก็ต้องให้ความรู้กับ คนหมู่มากในเรื่องนี้
ใช่ก็นั่นแหละสิ่งที่ฉันอยากให้พวกนายเข้าใจเพราะว่าเราจะได้ไม่กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวแล้วก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้อย่างถูกต้องด้วย
เพราะงั้นเราไปบริจาคเลือดกันเลยไปไปไปกันเพื่อน
ไป
เฮ้ยแล้ว เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะเว้ยที่เราจะได้มาบริจาคเลือดกันแล้ว
ใช่เราก็มั่นใจมากเหมือนกัน
เออนั่นแหละซึ่งการที่เรามาบริจาคเลือดเนี่ยเราก็สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้มากเลยนะ
จริงแล้วก็วันนี้เราได้ทั้งบริจาคเลือดแล้วก็ได้ทั้งความรู้เลย
ใช่ใช่
ไปเราไปบริจาคเลือดกัน
ไป